สวัสดีครับ วันนี้นะครับพอดีได้ไปไหว้หลวงพ่อกวยนะครับ ที่วัดแล้วก็ได้เช่าเหรียญนะครับเหรียญโล่ ทองแดงรมดำนะครับ หลังยันนะครับ หน้าวัดมา1องค์นะครับ ก็คือลุงท่านนี้ท่านบอกว่า เป็นกรรมการวัดด้วยนะครับ ได้รับมาจากมือเจ้าอาวาสเลยนะครับ ก็เช่ามานะครับ ในราคาที่ ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดแต่ก็ถือว่าอยู่ในหลักร้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ณปัจจุบันเนี้ย เขาขึ้นไปหลักพันแล้วนะครับ คือพระเนี่ย รุ่นนี้อยู่ที่ผิวนะครับ อยู่ที่ผิวอยู่ที่ความสวยเป็นหลัก เพราะว่า พระทุกองค์ยังใหม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพระยังมีความคมอยู่ พระมีการรมดำเพราะฉะนั้นความสวย เขาจะแยกกันที่ความสวย แยกกันที่ผิว ความสวยของพระเนี่ยเขาจะแยกกันที่ผิวนะครับ ถ้าผิวสวยๆ ผิวแบบ เป็นเนื้อเดียวกันหมด ผิวออกลุ้งๆม่วงๆออกแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ ผิวที่แปลกๆไปจากรมดำตามปกติอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะถือว่า เป็นพระสวยนะครับ ไม่มีรอยกระดำกระด่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะเรียกว่าพระสวย อันนั้น มีคนปล่อยถึง 2,000 2,500 แล้วนะครับ ราคาโดยธรรมชาติตอนนี้ขี้เหร่ขี้เหร่ผิวไม่สวยก็อยู่หลักพันต้นๆแล้วนะครับรุ่นนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสาระในวันนี้นะครับ ก็คือ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นบล็อกสายฝนนะครับ แต่ว่าเป็นบล็อกสายฝนที่ยังมองไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้า เพื่อนๆเคยดูคลิปผมหรือว่าเคยรู้มานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ช่วงตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นชัดนะครับ องค์นี้ถ้าส่องตรงๆจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญที่ เห็นชัดนะครับมาให้ดู เนี่ยนะครับ ถ้าเหรียญเห็นชัดๆติดชัดๆจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถึงตั้งตรงลักษณะแบบนี้ก็ยังมองเห็นชัดอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราตั้งตรงแบบนี้จะเห็นได้ น้อยนะครับ มันเป็นเพราะอะไร คือมันเกิดจาก บล็อกเนี้ย บล็อกนี้ตรงที่เป็นรอยเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเหรียญนี้เขาสร้างมาประมาณ100เหรียญ อันนี้ผมสมมุตินะครับ100เหรียญ คือตั้งแต่เหรียญที่1เนี่ย เหรียญที่1ถึงเหรียญที่20เนี่ยอาจจะ ยังไม่เกิดรอย นะครับ ยังไม่เกิดรอย แต่ตั้งแต่เหรียญที่21ไปจนถึงเหรียญประมาณ30เนี่ย อาจจะเกิดรอยนะครับ อาจจะเกิดรอยตั้งแต่เหรียญที่21เป็นต้นมานะครับ ก็คือเหรียญที่21ถึงเหรียญ30เนี่ยอาจจะเป็นรอยแต่ว่าเป็นรอยบางๆนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เหรียญที่31ถึงเหรียญที่100เนี่ย อาจจะเป็นรอยที่ชัด นะครับ เพราะว่ามันถูกกระแทก นานเข้านานเข้านานเข้าริ้วรอยก็จะลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น เกิดจากการตึงผิวของบล็อกนะครับเกิดจากการตึงเครียดนะครับตึงเครียดของผิวของโลหะนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้ บล็อกที่อยู่ต้นๆนะครับอาจจะไม่เกิดรอยนะครับแต่ว่า2เหรียญเนี้ย จะเป็นตัวตัดเดียวกันนะครับนี่ จะเป็นตัวตัดเดียวกันพิจารณาง่ายๆเลยครับ เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ เป็นเห็นไหมครับแค่ส่องกับแสงไฟนะครับก็จะเห็นนะครับ นี่นะครับเหมือนกันเลยครับตรงกันหมดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับตรง ตรงตรงนะครับ ทุกจุดนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับตรง ไม่ใช่พระถอดพิมพ์หรือว่าเป็นพระทำเก๊นะครับ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยนะครับบางทีมันเฮ้ยมัน ทำไมตรงสายฝนมันตื้นจัง มันเป็นการถอดพิมพ์มาหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับก็คืออาจจะ อยู่ในการปั๊มแรกๆนะครับของบล็อกนั้นๆนะครับ นี่ นะครับดูตัวตัดนะครับตัวตัดก็จะเหมือนกันทุกจุดตรงกันทุกจุดนะครับ นี่ นะครับ ก็บล็อกแรกๆอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ บล็อกหลังๆการปั๊มไปนานๆนานๆก็ ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจในการผลิต ก่อนนะครับ ในการผลิตเหรียญนะครับว่ากรรมวิธีในการทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นพระที่ เป็นรุ่นที่ผมชอบรุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่า เอามาส่องดูแล้วเนี่ย ผมเห็น มนต์เสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ตรงจมูกนะครับตรงจมูกของท่านรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ จะโด่งมากนะครับ นี่นะครับ สังเกตดีๆนะครับ อันนี้คือจมูกของปี65นะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับ ของปีอื่นๆให้ดูนะครับนี่นะครับเพื่อนๆจำไว้นะครับ จมูกออกมาอย่างนี้เลยนะครับปี65นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูปี62นะครับ เพื่อนๆดูปี62นะ สังเกตจมูกนะ เนี่ยนะครับผมเฉียงแล้วนะเนี่ย นะครับ นี่นะครับปี62จำไว้นะครับ แต่ต่อไปปี63นะครับ ปี63 เนี่ยนะครับ นี่คือจมูกของปี 63 นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ปี 56 นะครับ ปี 56 นี่นะครับ ปี 56 นะครับ จมูกปี 56เดี๋ยวเรามาดูปี 65 กันอีกทีนะครับ ปี 65 นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่แหละครับ คือรุ่นนี้เป็นอะไรที่ ผมชอบมากเลย ตรงจมูกเนี่ย โดยเฉพาะตรงจมูกเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบส่วนตัวนะครับ เป็นจุดพิจารณาความสวย ได้อย่างหนึ่งเลยนะครับ นอกจากผิวแล้วนะครับ ต่อไปนานๆเนี่ย จมูกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับ ที่เอาไว้ดูความสวยนะครับ ถ้าเกิดมีการใช้หรือว่ามีการกระแทกมาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เหรียญหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ปี 65 เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ จมูกคือจะออกมาเลยนะครับ จะออกมาเลย จะออกมาเลย จะไม่เหมือนปีอื่นๆนะครับเดี๋ยวหยิบมาให้ดู อันนี้ปี 63 นะครับ อันนี้ 63 นี่นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ปี 63 ปี 62 นะครับ อันนี้ปี 62 เนี่ยนะครับ ปี 62เดี๋ยวมาดู 65 อีกทีนะครับ 65นี่นะครับ จะโด่งออกมาเลยครับ จะล้ำออกมาเลย น่าจะอยู่หน้าสุดเลยมั้งครับ อยู่หน้าสุดเลย นี่นะครับ คือเป็นรุ่นที่ ผมชอบนะ เพราะว่าเขาทำจมูกได้สวยดีนะครับ ได้สวย ก็อยากให้เพื่อนๆดูพิจารณาให้ดีนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้พลาดพระแท้นะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะดูพลาดไปคิดว่าเฮ้ยมัน ไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ แล้วมันเก๊หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ ดูตัวตัดนะครับ ถ้าเกิดเราดูตัวตัดเป็นนะครับ แต่ถ้าเกิด พระทำเยอะ แล้วบล็อกนั้น เกิดการตะไบ เกิดการฝนตัวตัด หลายครั้งอย่างเงี้ยครับ หรือว่า2ครั้ง บล็อกเดียวกันตัวตัดอาจจะไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ศึกษาให้รอบๆด้านนะครับ ศึกษาให้รอบๆด้าน หาจุดที่เราพิจารณาเป็นของตัวเองนะครับ หาจุดตำหนิที่เราดูว่าเอ้ยตรงนี้มันเป็นจุดที่มีเหมือนกันทุกองค์ นะครับ หาจุดเคล็ดลับของตัวเองนะครับอาจจะ ดูจากกากก็ได้ครับดูจากกาก สมมติว่าเป็นมีกากอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะจำอารมณ์ของกากหรือว่า ทิศทางแผนที่ของกากว่า กากเนี่ย มีความ ตื้นลึกยังไงหรือว่า มีการ เดิน ทิศทาง แผนที่ คือรูปร่างของ จุดแต่ละจุดนะครับว่าตรงนี้ แถวบนมีกี่จุด แล้วก็ถัดลงมามีกี่จุดถัดลงมามีกี่จุดจำแบบนี้ก็ได้นะครับใช้เทคนิคนี้ไปจำก็ได้นะครับ จำกากแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ากากถ้าเป็นพระ ถอดพิมพ์ยังไงก็ไม่ติดนะครับเพราะว่ามันเล็กนะครับ นะครับ ก็พยายามหาเทคนิคของตัวเองนะมีพระ แท้ๆมาสักหนึ่งองค์นะครับลองเช่ามาสักหนึ่งองค์แพงหน่อยไม่เป็นไรครับแต่ขอให้ เราเช่ามาแล้วเรา เอามาศึกษาได้นะครับ เอามาศึกษามาเป็นองค์ครูได้นะครับเพื่อครั้งต่อไปเราก็ จะได้ไม่โดนนะครับหรือว่าอาจจะพกติดตัวไปนะครับถ้าใครกลัวก็นำองค์ครูของเราเนี่ยพกติดตัวไปแล้วก็อาจจะไปเทียบ ตัวตัด อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับไม่ต้องอายนะครับไม่ต้อง ไปอายเขานะครับเพราะว่าเงินเราแท้นะครับพระก็ต้องแท้นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าเก็บแล้วก็ส่วนตัวผมก็เก็บไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่า มีอะไรให้เล่นเยอะนะครับเพราะว่า จำนวนการสร้างก็น้อยนะครับแล้วก็เป็นผิวรมดำนะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยสามารถแยกแยะ ความสวยงามได้อีกนะครับ คือพระ รุ่นอื่นๆที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะ แยกกันแต่ บล็อกนะครับแยกกันแต่บล็อกเนี่ยอย่างเช่นเนื้อแบบนี้นะครับ ก็จะแยกกันแต่บล็อกความสวยงามก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าพระ ไม่นานนะครับคนไม่ค่อยได้ใช้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเก็บ ก็ไม่มีอะไรที่จะมาแยกแยะได้นอกจากบล็อกนะครับ ไม่เหมือนกับทองแดงลมไม่เหมือนกับการรมดำแบบนี้นะครับ การรมดำแบบนี้แยกบล็อกก็ได้ แยกความสวยของผิวก็ได้นะครับแล้วก็จมูกอีกนะครับ เพราะฉะนั้น พระลักษณะแบบนี้นะครับที่มีอะไรลูกเล่นอะไรเยอะๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะขึ้น แล้วลงยากนะครับหรืออาจจะไม่มีการลงด้วยนะครับเพราะว่า หลวงพ่อกวยท่านมีลูกศิษย์เยอะนะครับ มีลูกศิษย์เยอะแล้วก็มีกำลังในการซื้อขายหมุนเวียนกันอยู่ตลอดนะครับ พระที่มีกำลังซื้อขายเยอะๆไม่ค่อยลงหรอกครับ แล้วก็ อย่าว่าแต่มีกำลังซื้อขายเลยครับพุทธคุณท่านก็แรงด้วยนะครับ แรงด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ